พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
ธรรมะสุขใจ กับธรรมชาติรู้ค่ะ ขอให้คุณแม่ทั้งสอง นั่งสมาธิฟังธรรมนะคะ วันนี้เรามาพูดเรื่องของการปฏิบัติ ส่วนใหญ่คนจะไปแก้ สภาวะของตัวเองโดยแก้ที่ผล แก้ที่ผลนะ แก้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบนะ เพราะว่าสภาวะทั้งหลายเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่เที่ยงเลย เช่น เมื่อเกิดความรู้สึกโกรธขึ้นมานะ เราก็แก้ไขที่ต้องไม่โกรธหรือบังคับให้ความโกรธนั้นหายไป มันเป็นเรื่องของตัณหานะ แต่ช่วงแรกก็ต้องทำแบบนั้นอยู่ ใช่อยู่ เป็นสติบังคับนะ สำหรับนักภาวนา ต้องมีสติบังคับจิตเจ้าของก่อน เพื่อให้ไปสู่ความสงบ คือบังคับให้ดับไป ให้หมดไป แล้วก็ไปสู่ความสงบนิ่งอยู่อย่างนั้นนะ สุดท้ายแล้ว ความรู้สึกนึกคิดหรืออารมณ์ต่างๆ ก็ยังกลับมาให้เราเห็น เราก็ดับอยู่อย่างนั้นนะ เหมือนกับ เราใช้ปืนก็คือสติเนาะ ในการยิงเป้าหมายนะ เรายิงทีละนัดละนัดนะก็ได้ ยิงไปก็ดับไป ยิงไปก็ดับไปด้วยสตินะ ในการยิงสภาวะทั้งหลาย ก็คือการรู้แล้วก็ดับนั่นนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ สภาวะมันเกิดขึ้น หลายๆสภาวะเกิดดับเกิดดับเนี่ย สติไม่ทันนะ ถ้าสำหรับที่อินทรีย์ไม่แก่กล้าเนี่ย พอสติไม่ทันปุ๊บ ก็กลายเป็นว่า กระสุนมารัวๆ ก็คือสภาวะมารัวๆ แก้ไขไม่ได้ก็ทุกข์อีก เพราะว่าเราไปคิดซะว่าเราจะดับสิ่งเหล่านั้นให้หมดไปสิ้นไป โดยไม่ได้รู้เลยว่าตรงนั้นเราแก้ที่ผลเท่านั้นเอง แล้วเหตุล่ะเกิดจากอะไร เรามาดูเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะ ทั้ง12สาย นะ อันนี้ก็ให้ทุกท่านก็สามารถไปหาดูได้นะ เรื่องปฏิจจสมุปบาท อันนี้ขอย้อนกลับมาพูดเรื่องของ การแก้ไข ในเรื่องของแก้ที่ผลนะ แก้ไปก็ไม่มีวันจบ คราวนี้เรามาดูว่าเหตุเกิดจากอะไร นะ แม่ชีเคยปฏิบัติเนาะ ตอนที่อยู่วัดป่า วัดป่าบ้านเพิ่มนะ ที่อุดร ก็เคยนั่งสมาธิแล้วดูสภาวะของตัวเอง ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวนะ เราก็ต้องใช้ผ้าห่มเยอะนะ แล้วก็นั่งสมาธิไป คราวนี้เราก็เห็นสภาวะอารมณ์เกิดขึ้น เมื่อเห็นปุ๊บเราก็ใช้วิธีสติรู้แล้วก็ดับลงสติรู้แล้วก็ดับลง หมายความว่าดับสภาวะทั้งหลาย ให้ดับลงเพื่อให้ว่าง ปรากฏว่าเข้ามารัวๆเลย รัวๆนี่ทำยังไงอ่ะแก้ไขไม่ได้นะเราก็เลยหาวิธีว่าวิธีการแก้ไขเราต้องไปแก้ที่ โรงงานผลิตแน่ๆเลยที่เป็นตัวผลิตอารมณ์หรือว่าความคิดทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมานะ ปรากฏว่า เราก็ไปหาว่าตรงไหนที่เป็นโรงงานผลิตก็เลยใช้สติน่ะบังคับไม่ให้คิด ซึ่งความคิดมันเป็นธรรมชาติ นะเป็นเขาเรียกว่าขันธ์ก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างนั้นเนาะ กายเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปเกิดดับเกิดดับตามสภาวะของเซลล์ดินน้ำลมไฟ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวพอใจไม่พอใจเดี๋ยวเย็นร้อนอ่อนแข็ง ความจำได้ก็เช่นกันเดี๋ยวก็จำได้เดี๋ยวก็จำไม่ได้ สังขารปรุงแต่งก็ปรุงแต่งในเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้างกุศลบ้างอกุศลบ้าง เป็นกลางๆเฉยๆบ้าง ความรู้ทั้งหลายก็เช่นกัน รู้สิ่งนู้นรู้แล้วก็ดับแล้วก็ไปรู้สิ่งนั้นอีกมันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเพราะว่าขันธ์ห้าเป็นธรรมชาตินะ ฉะนั้นเราจะไปแก้สภาวะทั้งหลายที่เป็นธรรมชาติไม่ได้เพราะเขาเป็นของเขาอย่างนั้น คราวนี้เราจะทำยังไงล่ะเราไปดับความคิด คราวนี้พอไปดับมันอัดอั้นนะ เพราะความคิดเขาจะคิดน่ะเขาจะได้ยินเขาจะได้รู้สึกน่ะความหนาวก็มีให้เราได้เห็นได้รู้อยู่นะเราจะไปบังคับให้เขาอยู่นิ่งเป็นไปไม่ได้ คราวนี้พอเราเบรกเขาไว้ เขาไม่อยู่ให้เราละ ก็กลายเป็นปะทุขึ้นมาหมดเลยนะความคิดทั้งหลายขึ้นมาหมดเลย เราก็เลยเก็บ คำถามค้างคาในใจนี้เพื่อจะถามครูบาอาจารย์องค์หลวงพ่อนะคะ องค์หลวงพ่อคำสดท่านเมตตาได้บอกกับแม่ชีนะคะว่าสิ่งที่แม่ชีทำ เมื่อก่อนนี้ ช่วงระยะเวลาสัก5 ปี 6 ปีที่แล้วนะคะ สิ่งที่ทำนั่นคือมิจฉาสติคือเราไปบังคับ การทำงานของธรรมชาติไม่ได้เพราะธรรมชาติเขาเป็นของเขาอย่างนั้นเรียกว่ามิจฉาสติเราต้องเป็นสัมมาสตินะสัมมาสติคืออะไรก็คือถ้าเป็นมิจฉาสติคือไปยึดมั่นถือมั่นว่าสติเนี้ยเป็นของเราแล้วต้องเป็นให้ได้ดั่งใจนั่นเป็นตัณหาด้วยนะเป็นกิเลสตัณหาด้วยเพราะว่าความโลภอยากได้ให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการหมายความว่าโลภความสงบก็เป็นความโลภนะ ตัณหาในความอยากได้ ให้มาเป็นของเราหรือสิ่งที่ไม่พอใจผลักไสไปนั่นก็เป็นตัณหาจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ ไม่มีตัวตนอยู่จริงนะเราถูกหลอก เพราะความไม่รู้ของเรานั่นเองฉะนั้น เมื่อหลวงพ่อท่านเมตตาบอกนะท่านบอกว่า สิ่งเนี้ยเป็นมิจฉาสติเราต้องทำให้เป็นสัมมาสติคือระลึกรู้กับปัจจุบันขณะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นั่งอยู่ก็ให้รู้ พิจารณาธรรมอยู่ก็ให้รู้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นไตรลักษณ์ซึ่งตอนนั้นแม่ชีก็ยัง ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะน่าจะเกิน5 ปีก็ขอขมาด้วย ก็ทำให้เราได้ทราบว่าอ๋อมีมิจฉาสติและสัมมาสติเพราะว่าสัมมาสติเป็นเครื่องหนุนในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพราะสติจะทำให้เราระลึกรู้นะสงบอยู่ก็รู้นิ่งอยู่ก็รู้มีสมาธิก็รู้ไม่มีสมาธิก็รู้ เพียงแค่รู้ตามความเป็นจริงเพราะสิ่งต่างๆที่เรารู้ ย่อมเกิดและดับไปเป็นธรรมดา ก็ให้เห็นตามที่เขาเกิดขึ้น และก็มองว่านั่นคือสภาวะที่เกิดขึ้นและดับของเขาเองถึงเราไม่ดับเขาก็ดับของเขาเองเรามีหน้าที่แค่รู้ความเป็นไปของธรรมชาติตามความเป็นจริงแต่เมื่อก่อนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะแต่ก็เก็บความ เก็บธรรมนั้นไว้แต่ก็จำไม่ค่อยได้น่าจะบันทึกไว้ในจิตแล้วล่ะ ก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าเราไปบังคับหรือไปปิดโรงงานผลิตไม่ได้เพราะเขาคือธรรมชาติเราจะไปบังคับธรรมชาติไม่ได้ นะคะธรรมชาติ เหมือนที่ครูบาอาจารย์บอกคนจะคลอดอ่ะเราไปห้ามไม่ให้คลอดไม่ได้ นะ คนจะตายเราไปห้ามไม่ให้ตายไม่ได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติจะแก่ก็ห้ามไม่ให้แก่ไม่ได้เนาะเราจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นอกจากว่า สมัยนี้ก็แก้ไขโดยการทำศัลยกรรมกันแต่สุดท้าย อายุร่างกายเขาก็รับไม่ได้อยู่ดีแค่เปลี่ยนผิวหนังแค่นั้นเองฉะนั้นเราก็ต้องมาพิจารณากันให้รู้ตามความเป็นจริงว่าสุดท้ายแล้วเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมดา อันนี้เราเหมือนกับว่าเรามารู้เรื่องของอริยสัจสี่นะ เรื่องของทุกข์ซึ่งทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็นเราจึงต้องมาหาเหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์เราต้องมีสติปัญญาในการพิจารณาทุกอย่างนะเพราะว่าไม่เช่นนั้นเราจะไม่รู้เลยว่า สิ่งเหล่านี้อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยมีเหตุและผลอย่างไรเป็นเรื่องของสติธรรมวิจยะในการหาเหตุผลวินิจฉัยธรรมนั่นเองในเรื่องของโพชฌงค์องค์หลวงพ่อได้บอกกับแม่ชีเช่นกันว่า รู้ตรงไหนก็ดับตรงนั้นละ เหมือนกับตัดรู้นั่นละตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจตัดรู้คืออะไรอ๋อคือเห็นความรู้ ทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดาเช่นกัน เราสอนจิตแบบนี้นะจากจิตที่ไม่รู้ไปยึดความรู้เป็นของตน ซึ่งเขานอนเนื่องอยู่เราปลุกจิตให้ตื่นโดยใช้สติปัญญานะในการทำให้จิตเขาตื่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นพี่เลี้ยงสอนจิตเราแล้วจิตเราจะโตขึ้นเรื่อยๆจากเด็กเด็กที่เดินไม่ตรงทางเราเป็นสติปัญญามีพี่เลี้ยงเป็นสติปัญญาในการจับให้เดินให้ตรงทางล้มบ้างลุกบ้างเซซ้ายขวาบ้างก็จับให้ตรงทางรู้ตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆเป็นวิชาความรู้ที่ถูกต้องตามธรรมชาตินะไม่ใช่วิชาทางโลกวิชาทางโลกรู้ไปเพื่อจำจำไปก็ยังไม่พ้นทุกข์ก็ยังทุกข์กอดความทุกข์นั้นไว้ทุกสิ่งทุกอย่างยึดมั่นถือมั่นอย่างเดียวเลยเกี่ยวกับโลกสมมุติแต่ถ้าในทางของวิมุตติคือการละวางเป็นวิชา ละวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่รู้นะคะเป็นเรื่องของการสังเกตเป็นผู้สังเกตการนะจิตนะ ถ้าจิตเป็นอิสระเขาจะเป็นแค่ผู้สังเกตการการทำงานของขันธ์ห้าเราปฏิเสธขันธ์ห้าไม่ได้เพราะขันธ์ห้า เป็นธรรมชาติของโลกแต่เราอาศัยเขาอยู่เนาะ จนตั้งชื่อมาเป็นแม่ชีหมวยนี่ละ แม่ชีหมวยตั้งแต่เด็กจนโตผ่านวิบากกรรมอะไรมาบ้างนั่นคือเหตุปัจจัยที่เราทำมาตั้งแต่อดีตแต่ปัจจุบันนี้ เราเป็นแม่ชีเนาะสิ่งที่ผ่านไปแล้วนั่นคือสิ่งที่ผ่านแล้วผ่านเป็นอดีตไปแล้วถึงจะทำดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็ ถือว่าผ่านไปแล้วดับไปแล้วนะเราต้องทำปัจจุบันใหม่ เกิดดับณปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา เราไม่รู้เลยว่าทั้งกายทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณประกอบด้วยกายจิตของเราเนี่ย เกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเราเกิดใหม่เกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายอยู่อย่างนี้นะฉะนั้น ลองดูสิเซลล์ในร่างกายเราเกิดดับเกิดดับทั้งร่างกายเราถ้าถอดหัวแขนขาออกมาก็เป็นเพียงอวัยวะที่ เป็นเขาเรียกว่าอวัยวะของมนุษย์เท่านั้นพอประกอบกันขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นลูกของพ่อแม่ก็เลย กลายเป็นคนชื่อหมวยขึ้นมานะจนในที่สุดก็เนี่ยปัจจุบันเป็นแม่ชีนะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นกับความเป็นชีด้วยสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเขาเรียกว่าสัญญาความจำได้หมายรู้ทำดีไม่ดีบ้างก็เป็นเรื่องของทำดีไม่ดีไปปัจจุบันเราจะไม่ประมาท เราจะต้องมีสติปัญญาในการรู้ปัจจุบันในเรื่องของการรู้ละวางว่างใสบริสุทธิ์ สอนจิตให้รู้ว่าเธอเป็นอิสระนะ เธอไม่ได้มีหน้าที่ไปยึดสิ่งต่างๆเคยได้ยินไหมคะที่บอกว่า เจ้าตัวเหี้ยนะ มันจะออกไปกินอาหาร ออกไปทั้ง ออกไปตามช่องรูออกไปหาอาหารกินเปรียบเสมือนกับจิตที่วิ่งออกไปเพื่อไปตะคุบสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วก็เป็นอาหารหมายความว่า ไปรู้สิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วก็ยึดเอานะฉะนั้นวิธีการก็คือต้องมีสติปัญญาในการตี ตีตรงไหนตีช่องทางออกนั่นแหละตีหมายถึงรู้นั่นเองนะรู้อย่างมีสติปัญญาในการเห็นแล้วว่าสิ่งนี้ยึดถือไม่ได้การเห็นทางตาที่ออกไปทางรูตารูหูจมูกลิ้นกายและขึ้นมาทางใจเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้ได้แต่ไม่ยึดถือนะมันเป็นหน้าที่ของวิญญาณในการเข้าไปรู้เขาทำหน้าที่ของเขานะวิญญาณรู้ก็เหมือนเปรียบเสมือนแสงไปกระทบฉากรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นฉากนะพอกระทบกันปุ๊บแล้วมันเกิดเงาขึ้นมา เกิดสภาวะ อาการต่างๆขึ้นมาจิตก็ไม่รู้ก็ไปยึดตามความรู้ทั้งหลายฉะนั้นเราจึงต้องสอนจิตว่านั่นไม่ใช่เธอ สิ่งเหล่านั้นเขาเรียกสภาวะธรรมสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายไม่เที่ยงยึดถือไม่ได้ไม่มีตัวตนอยู่จริงแล้วจิต ไปหลงยึดอยู่ทำไมถูกอวิชชาครอบงำความไม่รู้ตามจริง กี่ภพกี่ชาติแล้วจึงเวียนว่ายตายเกิดมาไม่จบไม่สิ้นบัดนี้เรารู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วฉะนั้นเราควรปฏิบัติตามเพื่อ ไปสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ คราวนี้เรามาพูดเรื่องของอริยสัจทุกข์ เราก็ต้องมาดูว่าเหตุแห่งทุกข์คืออะไร สุดท้ายแล้วเหตุแห่งทุกข์นะ คือจิตล้วนๆเลยตัวการใหญ่เลยนะเพราะว่าที่แม่ชีตามหานั่นน่ะ ตัวการใหญ่โจรแท้จริงคือจิตนี้เองค่ะที่วิ่งตะครุบสิ่งต่างๆว่าเป็นเราเป็นของเรา เพราะว่าความไม่รู้ฉะนั้นเมื่อรู้แล้วจิตเป็นเอกเทศเป็นอิสระแล้ว เมื่อรู้แล้วอย่างนี้ก็จะไม่ไปยึดในสิ่งใดแล้วเราจึงรู้ว่าเราควรแค่ ละความยึดมั่นถือมั่นต่อสภาวะทั้งหลายแล้วเราจะได้เจอจิตแท้นะซึ่งจิตเนี้ยจะเป็นสภาวะที่เขาไม่เรียกสภาวะ จิตนี้เป็นจิตอิสระ ว่างใสบริสุทธิ์อิสระอยู่ตลอดเวลา ตราบใดที่มีสิ่งใดจรเข้ามาแค่รู้แต่อย่าไปยึดว่าสิ่งนั้น อย่าไปให้คุณค่าความหมายจนทำให้เกิดสภาวะต่างๆขึ้น แล้วไปยึดเอานั่นเป็นภพชาติเมื่อไหร่ที่เรารู้แล้วเราละวางนั่นคือการละภพชาตินะคะ เมื่อเรารู้เหตุแล้ว อาจจะเป็นเหตุสมุทัยอาจจะเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือเกิดจากอารมณ์ต่างๆหรือเกิดจากสัญญาต่างๆเกิดจากการปรุงแต่งต่างๆหรือเกิดจากความรู้ต่างๆก็เป็นเรื่องของสภาวะไปนะฉะนั้นจิตมีหน้าที่แค่รู้สังเกตการเฉยๆเรารู้หนทางแล้วก็คือนิโรธหนทางแห่งการดับทุกข์เรารู้ทางแล้วเหลือแต่ปฏิบัตินะปฏิบัติอย่างไรให้พ้นให้ถึงซึ่งการดับทุกข์ ก็คือเดินตามมรรคนะ มรรคองค์แปดตราบใดที่เรายังเดินตามมรรคองค์แปดด้วยศีลสมาธิปัญญาเมื่อนั้นเราสามารถเข้าสู่ มรรคผลนิพพานได้ เขาเรียกเข้าถึงมรรคผลนิพพานก็เข้าไปสู่อริยบุคคลนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เน้นเรื่องสติเป็นสำคัญ สตินี่ถ้าขาดสติจะทำยังไง บางครั้งขาดสติอย่าเสียใจนะ เสียแล้วเสียไปใจอย่าเสีย สติเราเมื่อขาดไป เมื่อเรารู้ว่าสติขาดนั่นคือสติธรรมชาติที่ไปเห็นความขาดของสตินั้น นั่นคือสติซ้อนสติ ฉะนั้นเราอย่าเสียใจนะ ให้ตั้งขึ้นมาใหม่ ตั้งสติปัญญาขึ้นมาใหม่ เพื่อการเดินต่อไปนะจนถึงเป้าหมายของเรานะ นั่นคือมรรคผลนิพพานอันเป็นความสุขถาวรแห่งใจนะคะ สาธุขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ